ผมวิสิทธิ์ เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยครับ ในมาตรา สิบเจ็ด นะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมขอแปรยติตัดไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เสนอไปแล้วนะครับ ทางท่านกรรมาธิการก็ไม่ได้สนองตอบ สาเหตุที่ผมตัด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมถือว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ปฏิบัติงานไม่สำลิดผลตามที่ ตั้งวิสัยทัศน์ไว้ วิสัยทัศน์นะครับของกระทรวงนี้ พูดซะสวยหรูครับ แต่ฝืนกับความเป็นจริงครับ วิสัยทัศน์บอกว่าประชาชนมีคุณภาพชีวิต ที่ดีตามวิถีใหม่ ภายใต้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน แต่ท่านประธานครับ กระทรวงนี้นะครับ ทำลายความสุขของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก ต้องยอมรับนะครับว่า โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยครับอำเภอแม่สรวยเวียงป่าเป้าครับ สองร้อยสามสิบกว่าหมู่บ้านท่านประธานครับอยู่ในเขตป่าอยู่ในเขตอุทยาน หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหมู่บ้าน มีปัญหามาโดยตลอด ปัญหาหลักก็อย่างที่ได้ท่านสมาชิกได้อภิปรายมานะครับว่าเรื่อง พื้นที่ทับซ้อน ท่านประธานครับ ในแต่ละหมู่บ้านหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหมู่บ้านนะครับในอำเภอแม่สรวยเวียงป่าเป้านะครับ ไปสอบถาม พี่น้องประชาชนอยู่มาเป็นร้อยร้อยปี เขตป่าไปทับเขา วันนี้พี่น้องชาวบ้านอยู่อย่างหวาดระแวง อยู่อย่างไม่มีความสุข แต่วิสัยทัศน์ท่านบอกว่าให้พี่น้องชาวบ้านอยู่กับได้ได้ ท่านประธานครับวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคนต้องอยู่กับป่าครับ และอยู่อย่างมีความสุขด้วย ท่านจะเห็นนะครับว่า ใน โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับในรัชกาลที่เก้า สร้างความสุขให้พี่น้องชาวบ้าน วันนี้ กรมทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะครับ กระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำลายความสุขเหล่านั้น ผมยกตัวอย่างนะครับที่ให้เห็นก็คือสองกรมใหญ่ๆครับก็คือกรมป่าไม้ แต่ปีนี้ได้งบประมาณ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านปีนี้ได้เพิ่มขึ้นครับ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองกรมนี้นะครับ ใช้เงินงบประมาณ เกินเกือบครึ่งครับของกระทรวงทรัพยากรคือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัญหาเรื่องทับซ้อน ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า เรื่องฟ้องร้องไล่จับชาวบ้านเป็นเรื่องที่ทุกท่านนะครับได้อภิปรายไปแล้ว แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าวันนี้นะครับไม่สร้างความสุขนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่นะครับยัง ไม่ได้สนับสนุนด้วย ปัจจุบันนะครับ การขอขยายเขตไฟฟ้าเพื่อให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านที่อยู่มาเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ก็ทำไปแสนลำบาก ยกตัวอย่างนะครับ ที่บ้านแม่ตะละอำเภอเวียงป่าเป้า บ้านปางน้ำอ้ายนะครับที่อำเภอแม่สวยในเขตของผมนั้นนะครับขอไฟฟ้ามา กลัวที่ กระทรวงทรัพยากรอุทยานแห่งชาติจะอนุมัติมาครับเกือบห้าปีครับท่านประธาน วันนี้นะครับไฟฟ้ายังไม่มีใช้เลยเพิ่งอนุมัติมาเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเอง เป็นตัวอย่างหนึ่ง อีกประการหนึ่งนะครับ งบประมาณที่อบต.นะครับซึ่งเขาได้พัฒนาถนนหนทาง เป็นถนนเดิมนะครับท่านประธานไม่ใช่ไปตัดใหม่ไม่ใช่ไปตัดในเขตป่าถนนเดิมที่พี่น้องชาวบ้านใช้อยู่แล้วจะทำเป็นคอนกรีตนะครับจะทำเป็นถนนเพื่อสัญจรออกมาสู่ ในตัวเมืองหรือนะครับทำเรื่อง สินค้าเกษตร ก็ต้องขออนุญาต แทบจะไม่ได้รับการอนุมัติเลยครับ ผมมีตัวอย่างครับในตำบลวาวีอำเภอแม่สวยนะครับ สามสิบกว่าหมู่บ้านอยู่ในเขตป่าหมด งบประมาณของอบต.นะครับวันนี้ไม่สามารถบริหารอะไรได้เลยสร้างอาคารก็ไม่ได้ถนนหนทางก็ไม่ได้วันนี้มีเงินสะสมอยู่เท่าไหร่ครับท่านประธานหกร้อยกว่าล้านบาท ทำอะไรไม่ได้เลย อุทยานไม่อนุญาตสิ่งเหล่านี้นะครับผมคิดบอกว่า ท่านเองนะครับ ได้งบประมาณเพิ่มนี้ไม่สมควรเลย ต้องตัดครับ และตัดให้มากด้วยเพราะท่านไม่ได้ให้ความสุข ทั้งๆที่นะครับท่านไม่ได้เอางบประมาณนะครับไปช่วยเหลือเลย พื้นที่เขาต้องการงบประมาณเขาไปทำเองท่านก็ยังไม่อนุมัติสะพานครับท่านประธาน นะครับในที่บ้านหมู่สี่ตำบลท่ากอนะครับ ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างมาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอนุมัติมาแล้วครับสามล้านกว่าบาท ป่านนี้นะครับสี่ปีแล้วครับยังสร้างไม่ได้เพราะรอคำสั่งอนุมัติแค่นั้นเองจาก กรมป่าไม้ให้ใช้พื้นที่ แล้วไปดูนะครับพื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นหมู่บ้านคนอยู่กันมาชั่วลูกชั่วหลานครับท่านประธาน อีกสิ่งหนึ่งนะครับ เรื่อง คนต้องอยู่กับป่า คนต้องรักษาป่าพี่น้องเขาหวงแหนครับ จะเห็นว่า เรื่องไฟป่าครับทุกปีนะครับในภาคเหนือจะมีเรื่องปัญหาไฟป่าพี่น้องประชาชนเขาดูแลเขาเองครับ แต่กรมป่าไม้ก็ดีอุทยานแห่งชาติก็ดีครับไม่เคยสนับสนุนเรื่องงบประมาณเลยให้เขาดูแลตามยถากรรม นะครับเป็นคำสั่งจากอำเภอเป็นคำสั่งจากจังหวัดแต่เวลาเขาเข้าไปดูแลต้องเสียชีวิตปีหนึ่งนะครับหลายคนบาดเจ็บหลายคนครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเพราะฉะนั้นผมถึง มีความประสงค์จะต้องตัดครับ ไม่ควรจะได้เพิ่มครับควรจะได้ลดด้วยซ้ำไปก็คือได้แจ้งความประสงค์นะครับว่าขอตัด นะครับงบประมาณของ กรม ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แปดเปอร์เซ็นต์ ครับด้วยเหตุด้วยผลครับขอกรรมาธิการได้พิจารณาให้ด้วยนะครับว่าตามที่เหตุผลได้ผมกล่าวมาและพี่ ท่าน สมาชิกได้อภิปรายนะครับว่าพี่น้องไม่มีความสุขครับตามที่วิสัยทัศน์ที่ท่านได้ตั้งไว้ครับขอบพระคุณครับ